สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้สิ่งนี้จะนำข่าวดีมาให้ท่านฟังด่วนนะคะโชคลาภหรือว่าการเงินใครที่กำลังการเงินติดขัดเชิญรับฟังได้เลยค่ะและสำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกรกฎช่วงวันที่ 16-31 กรกฎาคม 65 ช่วงระยะเวลานี้การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะและที่สำคัญค่ะโชคลาภของท่านช่วงนี้มาจากไหนแต่ว่าก่อนอื่นเรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้นะคะตัวท่านนั้นรู้สึกว่าโอ้โหไอเดียนี้จะเต็มไปหมดเลยนะคะอยากทำนั่นอยากทำนี่เป็นช่วงที่ท่านไม่อยากจะอยู่นิ่งๆจริงๆบางท่านจะมีอะไรให้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปคนเดียวรับผิดชอบหลายอย่างทำหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจช่วงระยะเวลานี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายให้ท่านรับผิดชอบโปรเจกต์ที่สำคัญจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอาจจะมาขอคำปรึกษาในเรื่องที่ท่านมีความรู้มีความชำนาญมากกว่าตัวของเขาก็เป็นไปได้นะคะเขาจะมาขอคำแนะนำต่างๆหรือจะมีคนที่ท่านรู้จักเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านช่วงนี้คนมักจะนึกถึงท่านนะคะชาวราศีกรกฎท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงว่าจะมีงานชิ้นนี้จะมีคนไว้ใจท่านช่วยให้ท่านนั้นช่วยเหลือรับผิดชอบงานชิ้นสำคัญในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันช่วงนี้ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานหรือว่าในงานที่ท่านทำคนจะพูดถึงท่านคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นคนจะชื่นชมท่านจะมีเครดิตในงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามฉะนั้นจงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่ให้ยืนหยัดอยู่บนความซื่อสัตย์ ตั้งใจทำงาน สิ่งที่ท่านตั้งใจทำจะนำพาข่าวดีมาให้ท่าน บางท่านค้าขายจะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ เป็นลูกค้าที่น่ารัก ลูกค้าที่ค้าขายด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ ลูกค้าเก่าที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาในเวลาเดียวกันนะคะ บางท่านช่วงนี้กำลังยุ่งกับการค้าขาย เรียกได้ว่าวางแผนการตลาดไป ค้าขายไป บางท่านก็เริ่มที่จะยุ่งและเหนื่อยกับการทดลองตลาดใหม่ๆ เป็นช่วงที่เหนื่อยและยุ่งพอสมควรค่ะ หากตัวท่านนั้นทำมาค้าขายหรือว่าทำธุรกิจในช่วงระยะเวลานี้ไม่เว้นแม้แต่ท่านที่ทำงานประจำด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านตั้งใจอยากจะได้ บางท่านก็จะได้ออเดอร์ได้ลูกค้า ได้เงินเข้ามาในร้านเพิ่มขึ้น แต่หากท่านค้าขายไปวันๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่กระตุ้นยอดขายเลยค้าขายแบบที่ท่านเคยขาย ท่านจะเครียดได้เลยในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นหากท่านทำมาค้าขายแล้วได้เข้ามารับฟัง ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้ท่านจะกระตุ้นยอดขายได้ในรูปแบบใดบ้าง ยอดขายจึงจะเพิ่มขึ้น ทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้ แต่ว่าตัวท่านจะต้องซื่อสัตย์ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้า จะต้องไม่เพิ่มต้นทุนให้กับตัวเองนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงาน ทำมาค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ค่ะ ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะดีขึ้น จนท่านสังเกตได้เลยทีเดียว จะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ได้ออเดอร์เพิ่มอย่างที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ บางท่านก็จะเป็นลูกค้ารายเก่า แต่ว่าเขาจะสั่งออเดอร์เพิ่มสั่งสินค้าเพิ่ม ในช่วงระยะเวลานี้อะไรก็จะเกิดขึ้นได้กับตัวท่านนะคะ ชาวราศีกรกฎ และช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้ ตัวท่านนั้น จะมีคนเข้ามายั่วอารมณ์ หรือว่าจะมีเรื่องให้ท่านนั้นหงุดหงิดหัวร้อนโมโห ขอให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ ก่อนที่ท่านจะพูดอะไรออกไปในช่วงระยะเวลานี้จะตักเตือนลูกน้อง หรือว่าจะพูดจะตักเตือนใครก็อาจจะเป็นคนที่ท่านรัก และคนที่ท่านนั้นหวังดี หรือจะโพสต์อะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านนั้นคิดก่อนพูดและก่อนที่จะโพสต์ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงจะเดือดร้อน เพราะพูดหรือว่าโพสต์โดยที่ท่านนั้นขาดสติ ไม่คิดทบทวน ใจร้อนโมโหพูดเลยโพสต์เลย ช่วงนี้ท่านจะต้องมีสติให้มากๆก่อนที่จะพูดและโพสต์ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ เช่นได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ โดยที่ท่านนั้นได้วางแผนมาสักระยะหนึ่งละสำหรับบางท่าน ก็ช่วงระยะเวลานี้จะได้เริ่มลงมือทำ บางท่านก็จะพบช่องทางการทำงาน หาเงินเพิ่มขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุน และหากท่านนั้น หากท่านใดเริ่มมองหาช่องทางการทำงานเพิ่ม ท่านก็จะมีโอกาสได้งานที่ท่านชอบ เพราะว่าดวงเริ่มเปิดอะไรที่ท่านคาดไม่ถึง มักจะเกิดขึ้นกับท่านได้ ขอเพียงอย่างเดียวท่านอย่าอยู่เฉยๆ จงมองหาโอกาส และต้องกล้าที่จะเริ่มต้นนะคะ โลกโซเชียลออนไลน์ค่ะ จะทำให้ท่านได้รับข่าวดีในช่วงระยะเวลานี้ และช่วงนี้ไหวพริบและสติปัญญาเปิด ทุกๆปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออก แต่ว่าบางปัญหาอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าจะแก้ไขได้ เพราะว่ามันอาจจะยากแล้วก็หินสำหรับท่านในช่วงระยะเวลานี้ แต่สุดท้ายแล้วท่านจะมีทางแก้ทางออกแน่นอนนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะทีนี้ช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องเงินค่ะ มีดวงจะได้รับข่าวดี มีดวงจะได้เงินที่ท่านรอคอย ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านมีดวงจะได้มานะคะ บางท่านก็รอการอนุมัติจากสถาบันการเงินต่างๆ บางท่านรอคอยเงินเก่าเก็บบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะเป็นการรอคอยผลกำไรผลประกอบการ บางท่านจะมีคนนำเงินมาใช้หนี้ใช้สิน แต่ว่าจะไม่มาก แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ท่านมีดวงที่จะได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกัน ชาวราศีกรกฎรับรองว่าช่วงนี้การเงินของท่านนั้นจะเข้ามาดีกว่าช่วงที่ผ่านมา นับว่าการเงินช่วงนี้ดีขึ้น หากเงินขาดมือก็จะมีเหตุให้ได้เงินค่ะ และผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือใครนะคะ ที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำงานพิเศษ ควบคู่กับงานประจำฟรีแลนซ์ช่วงนี้ เงินของท่านจะเข้ามาดีกว่าช่วงที่ผ่านมา บางท่านได้ผลกำไรจากการลงทุนต่างๆด้วยช่วงนี้หากท่านนั้นการเงินเป็นเงินหมุน ท่านก็จะหมุนได้คล่องขึ้น นำบัตรนี้ไปใส่บัตรนั้น นำบัตรนั้นมาโปะบัตรนี้ แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและไว้ใจก็จะได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะเตือนท่านในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมีดวงจะทำของหายนะคะ ท่านมีดวงที่จะทำของหาย ช่วงนี้ท่านขี้หลงขี้ลืมฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเวลาจะลุกจากโต๊ะนะคะ หรือว่าจะลุกลงจากรถโดยสารจะออกจากบ้าน ท่านจะต้องเช็คดูให้ดีๆ โดยเฉพาะกระเป๋าและสิ่งของมีค่าต่างๆ หรือว่าบางท่านเงินอาจจะหายในลักษณะซื้อของชิ้นใหม่ หรือว่ามีคนมาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านก็เป็นไปได้นะคะ และขอเตือนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้นะคะจะมีคนที่รู้จักท่านโดยเฉพาะคนใกล้ชิดสนิทสนม เขาจะมาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านค่ะ หากท่านจะช่วยจงช่วยเพราะคนที่เขาทำดีกับท่านเท่านั้นนะคะ ช่วยเฉพาะคนที่ดีกับท่านเท่านั้น เพราะว่าโอกาสที่ท่านจะ ได้เงินคืนนั้นมีน้อยมากๆถึงแม้ว่าเขาจะคืนเขาก็จะคืนท่านไม่ครบค่ะและคืนไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่เขาได้บอกท่านเอาไว้ด้วยช่วงนี้คนรอบข้างนะคะจะทำให้ท่านนั้นอึดอัดลำบากใจทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการรับฟังอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักโดยที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอกันโดยบังเอิญนี่แหละค่ะดวงของท่านช่วงนี้ถือว่าการเงินมีกินมีใช้แต่ว่าการเงินมาไวไปไวนะคะค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงจะเสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพของใครบางคนภายในบ้านโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายช่วงนี้บางท่านนะคะที่ป่วยไม่สบาย ท่านเหล่านี้มีเกณฑ์ที่จะบางท่านนะคะอาจจะป่วยไข้ไม่สบายกระทันหันมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างให้กับคนที่ท่านรักด้วยช่วงนี้รายจ่ายของท่านนั้นส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นในจะรายจ่าย ประจำของท่านอีกฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะหากสิ่งใดที่ไม่จำเป็นก็ขอให้ท่านหยุดเอาไว้ก่อนและการเงินที่ท่านจะได้ในช่วงนี้จะมาจากความรู้ความสามารถเป็นหลักและท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอหากท่านนั้นติดขัดมีปัญหานะคะ ความรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์จะมีคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาหรือว่าอายุไม่มากแต่ว่าความคิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เกินตัวและช่วงนี้ตัวท่านเองเจ้าชู้คุยอยู่กับหลายคนนะคะและหากมีใครเข้ามาท่านก็จะต้องเช็คดูให้ดีๆสำหรับท่านที่คุยหลายคนช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านนั้นสับรางให้ดีๆนะคะและคนที่เข้ามาก็ขอให้ท่านเช็คดูให้ดีๆเขาเป็นคนโสดจริงหรือไม่อะไรที่ท่านคิดว่าผิดศีลธรรมก็อย่าทำเลยนะคะถึงแม้ว่าท่านนั้นจะไม่มีคู่ก็ตามถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นแค่คนคุยก็ตามส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัวช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันมากนักเนื่องจากต่างคนต่างก็ยุ่งนะคะ และให้ระมัดระวังเวลาอยู่ด้วยกันอย่าพูดถึงเรื่องที่คุยกันทีไรจะงอนกันหรือว่าทะเลาะกันทุกทีแต่ว่าโดยภาพรวมยังช่วยเหลือรักใคร่กันดีนะคะสุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะทำอะไรขอให้ท่านระมัดระวังเพราะว่าท่านมีดวงจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวมีมีดบาดของแหลมคมทิ่มตำ จะขับขี่ยวดยานพาหนะก็ขอให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามหากตัวท่านต้องขับรถทางไกลก็ขอให้หาคนนั่งไปเป็นเพื่อนนะคะและช่วงนี้ท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อยหากท่านมีโรคประจำตัวเช่นภูมิแพ้ต่างๆความดันท่านจะต้องดูแลตัวเองให้ดีๆเพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนั่นเองค่ะโรคประจำตัวที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบขึ้นมาได้ปวดหัวปวดไมเกรนปวดตามข้อต่างๆซึ่งเกิดจากการที่ท่านนั้นทำงานหนักทำงานที่ใช้แรงมากขอให้ท่านดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะชาวราศีกรกฎและขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีเงินไหลนองมีทองไหลมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ